สโมสรฟุตบอลบีจีปทุม เป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพในประเทศไทย โดยก่อตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี และบริหารโดยบริษัท บีจี สปอร์ต จำกัด โดยเป็นบริษัทในเครือบางกอกกล๊าสกรุ๊ป ปัจจุบันทีมนี้เล่นในไทยลีกสูงสุด และกำลังเตะบอลถ้วยที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอย่าง afc champions league แต่ใครจะรู้นะครับว่าสโมสรแห่งนี้เนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง
เปิดมาถึงธีรศิลป์แดงดา ก่อนแทงทะลุช่องให้กับกนกพลจบสกอร์อย่างเด็ดขาดลูกนี้นะครับ ขึ้นนำนาที สี่สิบสอง หนึ่งประตูต่อศูนย์ เวลาที่เรือ
และคลิปนี้ผมจะพาไปดูประวัติสโมสรแห่งนี้กัน ยุคก่อตั้งและยุคฟุตบอลถ้วย ปี สองห้าสามสอง ถึง สองห้าห้าสอง สโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าสเริ่มต้นในช่วงก่อตั้งโรงงานบางกอกกล๊าสในปีพ.ศ. สองห้าห้าสอง โดยเป็นการรวมตัวกันเพื่อแข่งขันเป็นการภายในของพนักงาน และต่อมาจึงได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันภายนอกในช่วงปีพ.ศ. สองห้าสามสอง ซึ่งเป็นการแข่งขันในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมในเขตจังหวัดปทุมธานี จนเริ่มเป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไปในปีพ.ศ. สองห้าสี่สอง พนักงานและกลุ่มผู้บริหารได้รวมตัวกันจัดตั้งชมรมฟุตบอลอย่างเป็นรูปธรรมขึ้นมา และเมื่อชมรมมีความพร้อมในด้านต่างๆ ทั้งอุปกรณ์และสนามจึงมีการก่อตั้งสโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าสขึ้นมาในเดือนเมษายน พ.ศ. สองห้าสี่เก้า และเปิดคัดนักกีฬาในเดือนต่อมา โดยได้เข้าเป็นสมาชิกของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในปีดังกล่าว ซึ่งการแข่งขันอย่างเป็นทางการครั้งแรกของสโมสรเนี่ยคือการร่วมแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทงอประจำปี สองห้าห้าศูนย์ ถึง สองห้าห้าหนึ่ง ซึ่งสโมสรก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้ตำแหน่งรองแชมป์ โดยนัดชิงชนะเลิศแพ้กับสโมสรเทศบาลเมืองคูคตไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ และได้สิทธิ์เลื่อนชั้นไปเล่นในฟุตบอลถ้วยพระราชทานประเภทคอในปีต่อมา พ.ศ. สองห้าห้าหนึ่ง สโมสรได้จัดตั้งบริษัท บี จี เอฟ ซี Sport จำกัด เพื่อดำเนินการบริหารสโมสรและเป็นไปตามแนวทางที่ เอ เอฟ ซี กำหนด และลงแข่งขันในฟุตบอลถ้วยพระราชทานประเภทขอประจำปี สองห้าห้าหนึ่ง ถึง สองห้าห้าสอง สามารถผ่านเข้าไปเล่นถึงรอบชิงชนะเลิศได้ โดยในรอบชิงเนี่ยแพ้กับสโมสรฟุตบอล เจ ดับเบิลยู Group ไป หนึ่งประตูต่อสอง คว้าสิทธิ์เลื่อนชั้นไปเล่นในถ้วยขอนอกจากนี้ทีมบางกอกกล๊าสยังมีทีมฟุตซอลเป็นของตัวเอง ซึ่งลงแข่งขันในฟุตซอลไทยแลนด์อีกด้วย ก่อตั้งสโมสรบางกอกกล๊าสปี สองห้าห้าสอง ในช่วงเดือนมกราคม พ.ศ. สองห้าห้าสอง สโมสรฟุตบอลธนาคารกรุงไทยจากศึกไทยพรีเมียร์ลีกได้ประกาศยุบทีมเนื่องจากไม่สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ เอ เอฟ ซี กำหนด สโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าสจากฟุตบอลถ้วยขอจึงได้ทำการเทคโอเวอร์สโมสรธนาคารกรุงไทย โดยได้ลงแข่งในไทยพรีเมียร์ลีกในปี พ.ศ. ส องห้าห้าสอง แทนที่สโมสรฟุตบอลธนาคารกรุงไทยนั่นเอง และได้ย้ายสนามไปเช่าสนามเฉลิมพระเกียรติคลองหกเป็นการชั่วคราว เพราะตอนนั้นกำลังปรับปรุงสนามลีโอสเตเดียมอยู่ ซึ่งในปีแรกของการแข่งขันสโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าสนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการจบอันดับที่ สาม เตะ สามสิบ ชนะ สิบหก เสมอ แปด แพ้ หก ยิงได้ สี่สิบห้า เสีย สามสิบเอ็ด ลูกได้เสียรวมกันบวก สิบสี่ มี ห้าสิบหก แต้ม ส่วนทีมฟุตบอลที่พนักงานและกลุ่มผู้บริหารได้รวมตัวจัดตั้งขึ้นในปีพ.ศ. สองห้าสี่สอง ก็ยังคงดำเนินการส่งเข้าร่วมการแข่งขันในนามสโมสรฟุตบอลรังสิต สโมสรเริ่มได้รับความนิยมปี สองห้าห้าสาม ถึง สองห้าห้าหก ปีพ.ศ. สองห้าห้าสาม สโมสรบางกอกกล๊าสได้รับความนิยมอย่างสูงและได้สร้างสนามลีโอสเตเดียมจนเสร็จสมบูรณ์ หลังจากที่ทำการปรับปรุงครั้งใหญ่จนได้กลับมาเล่นในสนามแห่งนี้อีกครั้ง หลังจากที่ปรับปรุงเกือบหนึ่งปีในเดือนมกราคม สโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าสได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลควีนส์คัพและประสบความสำเร็จสามารถคว้าแชมป์มาได้ด้วยการชนะอินทรีเพื่อนตำรวจ สี่ประตูต่อหนึ่งและในปีเดียวกันนั่นเองได้ส่งทีมเข้าแข่งขันในศึกสิงคโปร์คัพทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าแชมป์สิงคโปร์คัพ สองพันสิบ ไปอีกรายการ ส่วนในไทยลีกนั้นสโมสรก็จบที่อันดับ ห้า เตะ สามสิบ ชนะ สิบสอง เสมอ เก้า แพ้ เก้า ยิงได้ สี่สิบแปด เสีย สามสิบแปด ลูกบวกลบบวก สิบ และมีคะแนนถึง สี่สิบห้า คะแนน ฤดูกาล สองห้าห้าสี่ ทีมจบอันดับดีขึ้นโดยจบอันดับที่ สี่ ทำการแข่งขันไป สามสิบสี่ นัด ชนะ สิบห้า เสมอ แปดแพ้ สิบเอ็ด ยิงได้ ห้าสิบห้า ลูก เสียไป สี่สิบเอ็ด ลูก ลูกได้เสีย สิบสี่ ลูก และมีแต้มถึง ห้าสิบสาม แต้ม ฤดูกาล สองห้าห้าห้า เริ่มต้นฤดูกาลโดยการปรับทีมและเสริมนักเตะเข้ามาใหม่ สาม คน ผสมกับนักเตะชุดเดิม และมีทีมหัวหน้าผู้ฝึกสอนสุรชัยที่รับงานในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้ว เริ่มเตรียมทีมตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม ปี สองห้าห้าห้า โดยมีทีมงานและผู้ช่วยฝึกสอน คืออาจารย์ณรงค์สายเกตที่กลับมาจากสิงคโปร์เพื่อช่วยงานสโมสรบางกอกกล๊าสโดยในฤดูกาลนี้เนี่ยทีมก็ทำผลงานได้ไม่ดีนัก โดยจบอันดับที่ แปด แข่ง สามสิบสี่ ชนะ สิบ เสมอ สิบห้า แพ้ เก้า ยิงได้ ห้าสิบสาม เสีย สามสิบเก้า ลูกได้เสีย สิบสี่ และมีแต้มเพียง สี่สิบห้า แต้ม ฤดูกาล สองห้าห้าหก ฤดูกาลนี้ทีมได้ไล่โค้ชฟิลสตาฟบินออกและเอาอนุรักษ์ศรีเกิดมาคุมแทน และต่อมาก็ได้เปลี่ยนมาใช้โค้ชแท็กอรรถพลบุษบาคม ทีมทำผลงานได้ดีขึ้นโดยจบอันดับที่ ห้า แข่ง สามสิบสอง ชนะ สิบสี่ เสมอ แปด แพ้ สิบ ยิงได้ สี่สิบ เสีย สามสิบเอ็ด ลูกได้เสียบวก เก้า และมีแต้มมากถึง ห้าสิบ แต้ม ฤดูกาล สองห้าห้าเจ็ด แชมป์แรกของสโมสร ในปี พ.ศ. สองห้าห้าเจ็ด สโมสรบางกอกกล๊าสได้แชมป์แรกในประวัติศาสตร์ ถ้าไม่นับควีนคัพและสิงคโปร์คัพ โดยทีมได้แชมป์ไทยคม เอฟ เอ คัพ สองห้าห้าเจ็ด รอบชิงนะครับชนะชลบุรีไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ โดยที่รอบผ่านๆมาเนี่ยชนะเชียงราย เมืองทอง บุรีรัมย์ ราชนาวี ทำให้ทีมได้สิทธิ์ไปแข่ง afc champions league สองพันสิบเจ็ด รอบคัดเลือกจากการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพนั่นเอง แต่ผลงานในลีกก็ไม่ค่อยดีนะครับ จบอันดับที่ สิบ แข่ง สามสิบแปด ชนะ สิบสี่ เสมอ เจ็ด แพ้ สิบเจ็ด ยิงได้ เจ็ดสิบ เสีย หกสิบห้า ลูกได้เสียบวก ห้า และมีแต้มเพียง สี่สิบเก้า แต้ม
ซึ่งก็เดี๋ยวต้องดูการประกาศจาก เอ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งว่าประเทศไทยทีมจากเมืองไทยได้ไปกี่ทีมกันแน่บทสรุป
ฤดูกาล สองห้าห้าแปด afc champions league ครั้งแรก ในปี พศ สองห้าห้าแปด สโมสรบางกอกกล๊าสได้เข้าร่วมการแข่งขันระดับทวีปครั้งแรกใน afc champions league โดยผมไม่ได้นับตอนที่สโมสรเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับ โดยนัดแรกชนะยะโฮทีมจากมาเลเซียไป สามศูนย์ แต่นัดสองก็ไปแพ้ปักกิ่งกัวอันไป สามประตูต่อศูนย์ เช่นกัน และผลงานในลีกก็จบอันดับที่ หก แข่ง สามสิบสี่ ชนะ สิบห้า เสมอ สิบเอ็ด แพ้ไป แปด ยิงได้ สี่สิบเจ็ด เสีย สามสิบแปด ลูกได้เสียบวก เก้า และมี ห้าสิบหก แต้ม
พัทยาเปิดเสาแรกเขาเปลี่ยนทางนิดเซฟตรงนี้ไม่ไหวแล้วครับโอ้โห เสียประตู
ฤดูกาล สองห้าห้าเก้า สองห้าหกศูนย์ ต่อมาในปี สองห้าห้าเก้า สโมสรได้ก่อตั้งศูนย์ฟุตบอล ยามาโอกะ อานาซากะ อะคาเดมี่ และผลงานในไทยลีกก็จบอันดับดีขึ้น โดยจบอันดับที่ สาม แข่ง สามสิบเอ็ด ชนะ สิบแปด เสมอ สาม แพ้ สิบ ยิงได้ หกสิบสอง เสีย สี่สิบเอ็ด ลูกได้เสียบวก ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง และต่อมาฤดูกาล สองห้าหกศูนย์ ทีมก็ได้อันดับที่ ห้า แข่ง สามสิบสี่ ชนะ สิบหก เสมอ แปด แพ้ สิบ ยิงได้ หกสิบสาม เสีย สี่สิบสี่ ลูกได้เสียบวก สิบเก้า ฤดูกาล สองห้าหกหนึ่ง ยุคตกต่ำของสโมสร